คันนี้ลูกค้าออกป้ายแดงมา 1,300,000 บาทนะ และคิวจะขายให้เพียง 899,000 บาท โคตรถูกครับผมนี่เลยนี่นะครับ นี่คือ อีซูซุ MU-X รุ่น Luxury เป็นเครื่อง 1,900 ซีซีดีเซล เป็นรถสีขาว และได้ 7 ที่นั่ง PPV ด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ รถสภาพดีมากนะครับ มาถึงเป็นแบบนี้เลยนะครับ ล้อนะครับ เป็นลายใหม่และตัวนี้เป็นปี 2021 กินใหม่ยังอยู่เลยอะนี่ครับ ยังไม่แกะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง ปรับไฟฟ้านะครับ มีเบรกไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction มี cruise control แอร์แบ็กคู่ เกียร์ออโต้ เลขไมล์140,000กิโลไมล์แท้ครับผมดูเบาะตอนกลาง มันต้องอย่างนี้ซื้อรถเนี่ย ต้องสวยๆอย่างนี้ ตัวไฟท้ายอู้อย่างหล่อ เซ็นเซอร์ 2 จุด และมีกล้องถอยหลังในตัวเรียบร้อย นี่ครับ เบาะตอน 3 สวยงามกริบ นี่คือรถ PPV 7 ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับ ได้รับความนิยมมาก ออกรถฟรีดาวน์ครับ และที่สำคัญรถใหม่ขนาดนี้สีห้ามทำนะครับ นี่เลยครับน็อตฝากระโปรง ไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีรอยขันนะ สวยทุกจุด แผ่นเพจไม่มีแกะขยับอะไรทั้งนั้น คานหน้าเดิมนะครับ ต้องมีรอยวางไม้ค้ำฝากระโปรงแบบนี้นะครับ นี่คือรถสวยสภาพเดิม ระบบเบรก ABS มีมาให้ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีดีเซลนะครับ ประหยัดน้ำมันที่สุดและของรถ 7 ที่นั่ง ที่สำคัญออกรถฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเดือนละ 15,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์นะครับ ป้ายแดงดาวน์เป็นแสนนะ ใครอยากได้รีบทักมาครับผม